สนับสนุนโดยน้ำมังคุดสกัดเข้มข้น ผสมสมุนไพร ตราซานทิปโก สุขภาพดีวิถีไทยวิถีพุทธ
สวัสดีค่ะ กลับมาติดตามทันข่าวทันธรรมกับดิฉันกรกนกเตมีเจต ในวันเด็กปีนี้นะคะ เด็กผู้เคราะห์ร้ายจากความไม่สงบใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ก็ได้ออกมาบอกข่าวว่าอยากได้รถเข็นใหม่ เป็นของขวัญในงานวันเด็ก เด็กชายอิมรอนสุรพงษ์อายุ 11 ปีที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ตำบลตานอปุเตะอำเภอบานันสตา จังหวัดยะลา เป็นหนึ่งในเด็กที่ซึ่งได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดยะลา หลังถูกคนร้ายลอบยิงพร้อมกับบิดาเมื่อปีพ.ศ. 2553 เป็นเหตุให้บิดาเสียชีวิต โดยเด็กชายอิมรอนถูกลูกหลงทำให้ได้รับบาดเจ็บ ร่างกายช่วงล่างพิการต้องเข้ารับการรักษานานกว่า 3 ปี จนกระทั่งเมื่อปีที่ผ่านมา เด็กชายอิมรอนได้กลับมาเรียนหนังสืออีกครั้ง ทั้งที่ร่างกายพิการ แต่เพื่อนๆ ครูอาจารย์และทุกๆคนที่โรงเรียนนิคมสร้างตนเองพัฒนาภาคใต้ 3 ก็เต็มใจที่จะให้ความช่วยเหลือ และเด็กชายอิมรอนก็ยังคงมีความหวาดกลัว ไม่ไว้วางใจคนแปลกหน้า และพูดน้อยกว่าปกติ เด็กชายอิมรอนจะมีรถเข็น 2 คันสำหรับใช้ที่บ้าน 1 คันเป็นคันเก่า และที่โรงเรียน 1 คันเป็นคันที่ซื้อมาได้ประมาณ 1 ปีสำหรับวันเด็กปีนี้เด็กชายอิมรอนอยากได้รถเข็นคันใหม่เนื่องจากคันที่ใช้งานอยู่ประจำที่โรงเรียนเริ่มชำรุดเสียหาย ทั้งที่ตั้งเท้าและเบรกที่ใช้งานได้ไม่ดีนัก ขณะที่ 11 ปีของสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ตั้งแต่ปี 2547 จนถึงปัจจุบันทำให้มีเด็กกำพร้าที่เกิดจากสถานการณ์ในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ และ 4 อำเภอของจังหวัดสงขลาจำนวนถึง 5,448 คน แบ่งเป็นจังหวัดยะลาจำนวน 1,225 คน จังหวัดปัตตานีจำนวน 2,130 คน จังหวัดนราธิวาสจำนวน 1,918 คน และ 4 อำเภอของจังหวัดสงขลาจำนวน 175 คน ค่ะและสำหรับประเด็นข่าวนี้นะคะสามเณรเอกชัยเมรีจะมีข้อคิดอย่างไรไปติดตามรับฟังกับสามเณรกราบนมัสการค่ะ
เจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน คนเรานั้นไม่สามารถ มีใครแก้ไขในอดีตได้นอกจากปัจจุบันนั่นก็คือปัจจุบันจะเป็นตัวทำให้อนาคตจะเป็นไปได้ดีถึงแม้ว่าอดีตจะเลวร้ายสักแค่ไหนเพราะฉะนั้นการทำปัจจุบันให้ดีถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้อนาคตของตัวบุคคลเป็นไปอย่างสงบเจริญธรรม
ค่ะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณสามเณรนะคะสำหรับข้อคิดและคติธรรมดีๆค่ะและในช่วงนี้เวลาของทันข่าวทันธรรมได้หมดลงแล้วกลับมาติดตามทันข่าวทันธรรมได้ใหม่ในช่วงหน้าค่ะ
อุปถัมภ์ช่วงข่าวโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน จำกัด มหาชน สนใจติดต่อโฆษณากับทาง WBTV ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 02-675-7134